สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะจ้ะขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามที่มาให้การรับชมให้กำลังใจแอดมินค่ะ ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะเมื่อนี้แอดมินก็นำแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของวันที่หนึ่งเนาะจ้ะเดือนหนึ่งเดือนสองเนาะแอดมินเขียนผิด หนึ่งเดือนสอง มาแบ่งปันให้เช่นเคยนอกจากก็จะมีหุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี ปกติเนาะแต่ก่อนอื่นเราจะมาเบิ่งผลวันที่ สามสิบ กันก่อนนอกจากก่อนเราจะไปรับชมแนวทาง ผลวันที่ สามสิบเอ็ด เนาะสามสิบเอ็ด ผลที่ออก วี ไอ พี สี่สี่ห้า กับ ห้าเก้า เนาะ สี่สี่ห้า สี่ห้าเนาะจะเข้าตารางวัน ส่วน ห้าเก้า ห้าเก้า ก็มาในตารางวันนะจ๊ะส่วน ดาวปกติหนึ่งแปดหกเนาะหนึ่งแปดหกเข้าแปดหนึ่ง เข้าแปดหนึ่งวิ่งรูดมาตัวเจาะนะจ๊ะตัวเจาะแปดหกตัวเน้นตรงๆเนาะ ส่วนสามเก้า สามเก้าหลุดนะจ๊ะ ก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่ยังตามแนวทางหุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี ปกติตัวเจาะเฮาเข้าในรอบปกติเนาะแปดหกมาตัวเน้นตรงๆเนาะจ๊ะส่วนตัวเด่นเฮาแปดหนึ่งวิ่งรูดส่วนในตารางวันเฮากับเขาเก่าหาเก่ากับสี่หาเนาะเขาซองเด้งเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะมาตามต่อวันที่ หนึ่งเนาะจ้ะแนวทางมีเขามีรุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเนาะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองตัวเด่นเนาะจ้ะตัวเด่นวันที่ หนึ่งเนาะหนึ่งเดือนสอง ให้เด่นที่สี่กับสองวิ่งรูดตารางวัน แปดศูนย์ห้าหกเนาะ วันนี้ก็วันที่หนึ่งเริ่มต้นเดือนใหม่นะจ๊ะขอให้มีโชคมีลาภกันทุกแนวทางเนาะลำลำรวยๆกันเนาะจ๊ะพี่น้องจ้าส่วนตัวจอที่แอดจอได้ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่สี่ สี่หก หกศูนย์ หกสอง หกหก หกแปด เน้นไปกลับนะจ๊ะ เน้นไปกลับเนาะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะจ๊ะเนาะมักชอบผู้ใดกะกลับหัวนำเนาะจ๊ะพี่น้องจ้าหกกับเก้าตัวเดียวกัน ส่วนตัวเน้น สี่หก หกสอง หก หกกับสี่ศูนย์เนาะ มักชอบแนวทางกะหยิบจับไปใส่ได้เนาะจ้ะเนาะจะมักรอบใดชอบรอบใดกะวิเคราะห์พิจารณาเอา จะนำไปเล่นในรอบ วี ไอ พี หรือปกตินะจ๊ะส่วนตัวเด่นกับในตารางวันสามารถไปจับใส่ตัวที่มีอยู่ในใจอยู่แล้วก็ได้ หรือว่าจะนำไปหลุดไปวิ่งได้เนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆเนาะมีโชคมีลาภกันทุกๆคน ไว้ส่ำนี้เนาะจ้าพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ